ใครที่อยู่ตรงข้ามตัวเองที่เล่นตัวเองหรือแฉตัวเองก็จะโดนนะ ถ้าเราดูคนล่าสุดนาวาลนี อันนี้โด่งดังมาก เป็นคนที่เห็นต่างกับปูตินสุดท้ายเสียชีวิต เอาไปขังที่ทางเหนือหนาวๆทรมาน สุดท้ายผลมาเสียชีวิต ซึ่งภรรยานาวาลนีก็ไม่พอใจมาก เขาก็สาบานว่าจะสู้สานต่อความต้องการของสามี ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่นาน นักบินรัสเซียที่แปรพักตร์เข้ามาหายูเครน นักบินท่านนี้ที่ขโมยเฮลิคอปเตอร์รัสเซีย Mi-8 มาให้ยูเครน แล้วก็ได้เงินรางวัล ซึ่งอันนี้คุ้มค่ามาก ต่างคนต่างได้ ยูเครนก็ได้เครื่องบินในราคาถูกอะแถมเครื่องบินลำนี้มันแพงนะ100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่อันนี้ก็จ่ายแค่แบบ500,000ดอลลาร์ก็ได้แล้ว นักบินท่านนี้ขโมยมาให้ แล้วก็สุดท้ายย้ายไปอยู่สเปน ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ สุดท้ายโดนรัสเซียเข้าไปสังหารเสียชีวิตที่สเปน คาดว่ารัสเซียอาจจะเป็นคนจัดการก็ได้ อีกคนหนึ่งก็คือผู้นำแวกเนอร์หลายๆคนก็จะจำได้ อันนี้เสียชีวิตโดนยิงกลางฮอนะกำลังบินเฮลิคอปเตอร์เพราะเหมือนหักหลังปูตินนั่นแหละ ตอนนั้นก็คือเตรียมจะบุกเข้ามอสโกเหมือนมีความขัดแย้งกันภายในแหละก็เลยหันปืนกลับไปที่มอสโก สุดท้ายก็ยกเลิกไม่ทำละก็สุดท้ายก็เนี่ยปลิดชีพกันง่ายๆ